สบายดีพ่อแม่พี่น้องนี่คือห้องน้ำเนาะว่า ห้องน้ำก็รู้ขนาด ชุด คักอะไร คักอะไรห้องน้ำกะ ฮะ คักบ่ สบายดีกันลูก <laughs> ถ่ายห้องน้ำคัก <laughs> บ่เคยเข้าห้องน้ำเข้าลิฟต์ <laughs> ตะกี้ตะกี้นึกว่าในห้างนี่อย่างเข้าห้องน้ำคักเลย มีโต๊ะนั่งอีก แม่คนบ้านนอกเขาเมือง <laughs> น้าวิวตัวนี้นะบ่เคยอีหลีตัวนี้นะ อ่าไป อยู่เทิงเลยนี่ เทิงดาดฟ้า โหนพ่อแม่พี่น้องประตูของน้ำได้นี่ ไอ้เขาเอาบอกไงได้เมื่อกี้นี่นะแม่ใบว่าไอ้ใด ฮะ แม่ใบบอกไอ้ใดนะกี้นี่นะ ห้ามกระโดดโลดเต้น แม่นบ่ อันนี้อยู่ไอคอนสยามเอ้ยแม่นบ่บ่แม่นไอคอนสยามไอคอนเออ
ไอไอ
ไอคอน เออ นั่นมันจะไออ้วกแล้วแม่นนะ อยู่ไอคอน ไม่ใช่ไอคอนสยามเป็นว่าไอคอน จักไอคอนยัง <laughs> โอ้ประตูของน้ำ ถ้าข่อยมาแต่ข่อยยังบ่ได้เข้าอยู่ เนาะ คักกะเลย
ก็ก็ให้จำแล้วมันนั่นเลยมันมีแบบ มีการนั่งตู้มันมีที่นั่งทายนั่งอย่าง
ฮะ
ถ่ายของน้ำ
นี่ใส่ ไปพันธาขึ้นลิฟต์ได้เนาะ โอ้ อ๋อข่อยข่อยนึกว่าขึ้นลิฟต์ได้แค่นี้นะ อันห้องน้ำมานะ อิ๋ว ไปได้ดุไปได้ตื่นเต้นวะ นานนาน <laughs> เดี๋ยว รอพ่อก่อน
แกนแกน
พ่อเจ้าแหละรอพ่อเจ้าแหละ ฮะ ตอนนี้ก็มาแล้วมาเจอทั้งผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ทางบ่อเตียงเพิ่นนัดไว้พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่เสื้อสีขาวๆนี่แหละ นัดอยู่ไอคอนสยามเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่นสิพาไปใส่กะยังบ่ฮู้ เราก็ตามหลังเพิ่นไป ไปกันเลย อยู่ไอคอนสยามจ้าโหงามงาม โอ้ฮะโห น้องวิวก็ตื่นเต้นเลยน้องวิว โอ้ วิว วิวรีบก็พ่อแม่พี่น้อง อยู่ไอคอนสยามเนาะ อ่าฮะเป็นเหตุอย่างนี้อันนี้ สุด อู้ ฮะ สบายยันลงทางเพื่อนพี่น้อง เอา ให้คอยน้ำในเด้อ <laughs> ไว้ให้คอยน้ำในเด้อ เฮ้ย ไอโฟนไอโฟน ป้าใบ ต้นไม้ก็เป็นเก้าอี้ไว้ <laughs> โอ้ไอโฟน ว้าวมีมีสวนด้วย อ๋อ มีสวนด้วย ขอบคุณค่ะ โอ้สวยสวย อ๋อ คิดไม่ถึงว่ามันจะมี สวนให้ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ ไปไปไปเดี๋ยวนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเขาค่อยถ่ายใหม่อีก หูสวยสวยสวยจ้า อ๋อ สวยมากอันนี้เรียกว่าไอคอน โอ้อันนี้อันนี้ยังบ่สุดแต่ว่า อันนี้จะเป็นหม่อง หม่องอันแบบว่ารับชมวิวอย่างนี้นะแบบ ป้าค่ะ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 พ่อแม่พี่น้องเสียงเพลงไหมใช่ปะ โอ้ ค่ะค่ะค่ะ ป้า โอ้โห บริสุทธิ์ได้พุ่น ขึ้นฟูฟูฟู อ๋อ วิวค่ะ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 
คืนมาพากันล่มนะคะ
อัน อันนี้ที่ ตึกในตึกในประเทศไทยนี่มีอยู่สิบตึกที่สูงสุดสูงที่สุดในประเทศไทย
อ้วนทั้งทั้ง
อันนี้ตึกตัวนี้จะเป็นตึกที่สิบนี่ไว้ ตึกตัวนี้ ตึกที่สิบ เอาฉันฉันก็ดูในโทรศัพท์ Google ดิดูสิว่าประเทศไทยมีกี่ตึก <laughs> เออ ว้าว โอ้ริมน้ำเจ้าพระยาเลยอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องป้า คัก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 ว้าเรือ ป้า โอ้ ป้าคัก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  ป้า
จากกลับมาในพัทยา
หลังจากมาแต่พัทยากลับเป็นที่แบบนี้เลยโอ้ยจุ๊ดจุ๊ดถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยไอ้หงายหน้ากล้องหน่อยนะ อะจุ๊บ ว้าว สวยที่สุดเลย ขอฉันบ้างขอฉันบ้างให้มันเห็นวิวนะ โอ้ สุดยอดเลยเอาตรงนี้ไปตรงนี้ ฮะ เอาไปดิถ่ายให้ โอ้สวยสวย โอ้มันหุ่งได้อยู่นี่เออมันแจ้งได้อยู่นี่นะ โอ้มันแจ้งได้อยู่นี่นะ ไปข้างนี้อ่ะแจ้งนะ อ่า <laughs> โอ้ สวยจ้ะ บอกว่า เรือเรือเรือไปไป ว้าว อืม อืม เรือวิ่งมาวิ่งมา ซึบมา โอ้ค่ะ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 เพลงมันอยู่ใส่เลย ข้างล่างบ่ด้านหารอยู่นี่บ่ เพลงดังเนาะ อ่านี่นี่นี่ ตึกสูงสูงนี่ สูงสูงเลย โอ้ ประมาณนี้เลยจ้า ประมาณนี้เลย โอ้น้องวิลลี่ก็อยู่กับย่าแล้ว ย่าอุ้มแล้ว วิลลี่เดี๋ยวเดี๋ยวย่าเดี๋ยวย่าไปนอนปวดแขนนะ <laughs> เดี๋ยวย่าเดี๋ยว เดี๋ยว อีหลาอย่าอย่าอย่าขามไปได้ลูกเอ้ย
ถามให้ลูกย่าไม่ไฟช็อต
เออ ขามบ่ได้เด้อลูก
ยังยัง
ฮะ
เอ้ยเบิ่งนี่นี่เร็ว
โอ้ยไปบ่ได้
ตรงนี้คนหามมันห้ามข้ามเลย
ตกดิ
ไอช็อตไอโลเลย
เออ
เออเดี๋ยวคนเตอุ้มแบกเด้อแบกเบิ่งเด้อ
<laughs> ไม่ได้อยากขามไป ฮะ อืม นี่ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้มา
ยามใดเด้สิได้มาอีกเนาะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วนี่นะ อืม
เอาเห็นยังเห็นยัง เห็นยังอ่ะเมื่อยบ่ดอก
ยิ้ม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 อยู่ถ่ายรูปให้นี่ จึ๊บอืม
น่ารักเด้อน่ารักเด้อ
เจ๊ น่ารักน่ารักกันยังไงน่ารัก
เออ
อืม ก็นั่งก็นั่งถ่าย เออ เออก็สวยนะไป ไปไป ไปนี่อ่า อ่านี่ มาถ่ายเนี่ย ถ่ายตัวนี้เด้อ เดี๋ยวตักก่อน ยังอะไรอยู่หรอ
โอ้ยเอ้าโอ้ย ลูก โอ้ยนายมาลัง หนึ่งสองสาม
เห็นริ้ววะ
กายสิบ่เห็นกายอีก
เยอะเลย
หัว จ้าสามขวบ สองเดือนสาม ตัวไม่ใหญ่ขนาดนี้ ไม่กินนม
ระวังนะลูกตกเด้อคุณนะ ชงพอ ลูกเพิ่นก็แต่ว่าเป็นใจได้ลูกพุ่นน่ะ <laughs> ให้กว่านกแอ่นวินเจิดอยู่
แต่ก่อนเคยงานทำงาน
ถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> เอิ้นนะพ่อแม่พี่น้องอ่ะ โอ้ แต่ละมุมแต่ละแจ ว้าว อย่างสวยงามมากเลย เฮ้ยไปไปทางสวนปะ แด้นี่ ย่างไปทางนั้นนะ ทางป่าไม้นะ อ้าลูกสาวมันก็พอมัน <laughs> โอ้เย็นเย็นเย็นพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าโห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  เย็นหลาย เย็นมากเลย ประมาณนี้นะคะ อากาศเย็นมาก ออกว่า เอ๊ะ เรือเรือเรือไปไป ว้าว
คนเต็มเลย
อ่ะ อ่ะ เรือวิ่งมาวิ่งมา ซึบว้า โอ้ค่ะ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 เพลงมันอยู่ใส่เฮ้ย
ข้างล่างนั่นค่ะ
ข้างล่างบ่ด้านหารอยู่นี่บ่ เสียงดังเนาะ อ่านี่นี่นี่ ตึกสูงสูงนี่ ตึกสูงสูงเลย โอ้ ประมาณนี้เลยจ้า ประมาณนี้เลย โอ้น้องวิลลี่ก็อยู่กับย่าแล้ว ย่าอุ้มแล้ว วิลลี่เดี๋ยวเดี๋ยวย่าเดี๋ยวย่าไปนอนปวดแขนนะ <laughs> เดี๋ยวย่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ตัวมันเริ่มเลยอ่ะ
อีหลาอย่าอย่าอย่าขามไปได้ลูกเอ้ย
ไม่ให้ข่าวไม่ลูกย่าไม่ไฟช็อตนะ
เออ ขามบ่ได้เด้อลูก
ยังยัง
ฮะ
เอ้ยเบิ่งนี่นี่เร็ว
โอ้ยไปบ่ได้
ตรงนี้คนหามมันห้ามข้ามเลย
ตกดิ
ไอช็อตไอโดเลย
เออ
เอาเดี๋ยวพอเจ๊อุ้มแบกเด้อแบกเบิ่งเด้อ
<laughs> อยากขามไป
โอเคโอเค
ฮะ อืม นี่ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้มา
เอ๊ะแสดงมาอีกเนาะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วนี่นะ อืม
เอาเห็นยังเห็นยัง เห็นยังอ่ะเมื่อยบ่ดอก
ยิ้ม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 อยู่ถ่ายรูปให้นี่ จึ๊บอืมเชี่ย
น่ารักเด้อน่ารักเด้อ
น่ารักน่ารักกันยังไงน่ารัก
เออ
อืม ก็นั่งก็นั่งถ่าย เออ เออก็สวยนะไป ไปไป ไปนี่อ่า อ่านี่ มาถ่ายเนี่ย ถ่ายตัวนี้เด้อ อืม ไปก่อน ยังอะไรอยู่เด้อ
โอ้ยเอ้าโอ้ย ลูก โอ้ยนายมาลัง หนึ่งสองสาม
เห็นวิวบ่
กายสิบ่เห็นกายอีก
เยอะเลย
หัว จ้าสามขวบ
อืม ระวังนะลูกตกเด้อคุณนะ ชงพอ ลูกเพิ่นก็แต่ว่าเป็นใจได้ลูกพุ่นน่ะ <laughs> ไอ้กว่านกแอ่นวินเจิดอยู่
แต่ก่อนเคยงามทำงาน
ถ่ายรูปถ่ายรูป เอิ้นนะพ่อแม่พี่น้องอ่ะ โอ้ แต่ละมุมแต่ละแจ ว้าว อย่างสวยงามมากเลย เฮ้ยไปไปทางสวนปะ แด้นี่ ย่างไปทางนั้นนะ ทางป่าไม้นะ อ้าลูกสาวมันก็พอมัน <laughs> โอ้เย็นเย็นเย็นพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าโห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  เย็นหลาย เย็นมากเลย ประมาณนี้นะคะ อากาศเย็นมาก
บริการรถแท็กซี่จาก
อืม
ไอ ซี เอส บริเวณหน้าประตูสอง
ถ่าข่อยแน่ถ่าข่อยแน่ นั่งอยู่ว่าถ่าข่อยแน่ ถ่าข่อยแน่เพิ่นว่า คักได้หม่องนะ มันเป็น พุ่นนะทางพุ่นมีน้ำตกพร้อมนะ เลาะไปทางน้ำตก โอ้ดอกอันนี้นะต้นอันนี้มันออกดอกนี่นะ ไว้ คักเนาะต้น แบบมีดอกด้วย สวยมากเลย โอ้โหเรือเรือเรือ น้ำเจ้าพระยานี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนั้นนี่นี่เพิ่นลงเรือนี่ อ๋อ เห็นใกล้ๆเลยจ้ะ สะท้องกับบ่เคยขึ้นจ้าเถื่อพ่อแม่พี่น้อง บ่เคยมาจักเถื่อนี่เนาะเป็นครั้งแรกจ้า ครั้งแรกนะ อืม ครั้งแรกนะนี่ สวนแอปเปิ้ล อยู่กรุงเทพเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกันหลายปีพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าบ่เคย บ่เคยขึ้นมาจักเทื่อแล้วก็บ่เคยมาเที่ยวอยู่นี่จักเทื่อเนาะ เป็นครั้งแรกเลยนี่โอ้ อ่า สวยงามอลังการ โอ้ อ่าหนบมือหนบมือ นางงามเปิด ลมพัดเหรอ ดอกไฟบึบบับบึบบับ ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูป โอ้น้องพ่อแม่พี่น้อง จึ๊บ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  สวยสวยงามสวยงาม โอ้ ไปเข้าไปข้างในแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาถ่ายรูปกับเมื่อยเติบเลย ถ่ายรูปกับ นึกว่าเปรตพ่อแม่พี่น้องเงาจรูดจรวด <laughs> เออ เตี้ยกับเตี้ยนะเฮ็ดหยังได้โทรศัพท์โทรศัพท์เฮ็ดสูงได้ เพิ่นให้ย่างบ่หรือว่าหยังเนี่ย บ่หรือว่าให้หยังจะให้นั่งบ่ บ่นั่งบ่ได้บ่ โอ้ อ่าฮ้อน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  โอ้ อ่าฮะ โอ้น้องวิวรี่ก็ ไปละ น้องวิวรี่ก็ดื้อนะ ดื้อคักดื้อแน่น้องวิวรี่นี่ก็ได้ โอ้ ไปแล้วบัดนี้ เข้าไปเหมือนเดิม จึ๊บ โอ้ฮ้อน ร้อนร้อนร้อนมากร้อนมาก เออมาถึงไงแค่นี้ ที่พุ่นกับล่มอยู่เนาะแต่ว่ามันเป็นอย่างคือฮ้อนเนาะ แม่เก้าอี้นั่ง สวยงามอลังการ สวย ส่วนมากนี่ เพราะว่า ไปส่วนมากเพราะว่าคือสิมีแต่ดาราเนาะ <laughs> ที่มาเดิน เดินไอคอนสยาม ระวังนะปุ้ง ระวังนะปุ้งคนว่าที่ <laughs> บอกเจ้าของก็บอกระวังนะปุ้งคนว่า อ่าครั้งแรกจ้าครั้งแรกเนาะได้มานี่ หลังจากมาแต่พัทยาแล้วก็ มาไอคอนสยาม ไอคอนสยามนะไม่ใช่พารากอนเนาะ เอานางวิวเห็นยังคือฉันน่ะ วิวตั้งอะไรหรอ <laughs> ถ้าผู้ใดเอาบ่อยู่บ่ได้เลยอ่ะ แม่แม่เธอจะเป็นลมเลย บอกลูกสาวยิ่งกว่าจับปลาไหล ยิ่งกว่าอันอย่างเขาห้องอ่ะจับจับ จับอย่างวะ ปลาใบสุดนะ สุดน้ำหุ่นนะ เธออย่าได้มองว่ะว่าเสียงดังเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้สะท้อนกับ สีสต็อกไว้ก่อน จึ๊บจึ๊บไปทางใดต่อ ไปทางใดต่อ อ๋อไป <laughs> สุดดาราได้ <laughs> ชุดชุดแบบไม่มีไส้นะ เด้อันนี้คืองามแท้ โอ้ มาลาย เบิ่งว่าเพิ่น เพิ่นสิพาเฮาไปกินหยังอันนี้ <laughs> เพิ่นพาเฮามาเดินเดินไอคอนไหนนี่ มีบุญแล้ว ได้เข้ามาเดิน ทีเนาะพ่อแม่พี่น้องก็อ๋อ เป่า พาไปใส่บัด อ๋อสุดผ้าไหมได้นี่ โอ้ไว้ทางเทิงนะ เทิงนะ สวยงาม ระวังลื่นนะ วิวทำไมเฮ็ดเป็นชั้นนะ ก็บ่ย่างดีๆลูก ลูกสาวเพิ่นก็ได้ โอ้พ่อแม่พี่น้อง ว้าวขึ้นเทิงบ่บัดนี้บ่ฮะ ขึ้นข้างบนเหรออ๋อเบิ่งในใบเทิงๆนะ <laughs> ว่ามันจะเป็นลมแล้วจ้ะ อันนี้กระเป๋าค่ะอ๋อ กระเป๋านี่ ดีดีออ ดีออ เสียงเพลง เพลง ฮ่าเขาจะพาไปอย่างเด้อันนี้ ลงข้างล่างอีกเด้ ลงอีกลงอีก พาชะชาไปนี่จำบ่ได้เลยนี่นะ เนาะใบ จำบ่ได้แล้วว่าไปทางไหนทางไหนนี่ เออ เออเพิ่นเพิ่นแสดงแน่นี่นะ โอ้ ร้านอาหาร สาวทองก็บ่เคยมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นก็เลยเห็นบัดนี้ ดีใจจังเลย <laughs> อ๋อ ดีใจจังเลยค่ะ อ่าฮะคักกะลีคักกะลี อ๋อ บ่เคยมาก็ได้มาแหละเด้อเนาะ ไอคอนสยามจ้า อยู่ไอคอนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ว้าว ไปคักกะลีเนาะ บ่เคย บ่เคยได้กินของแพงก็จะได้กินของแพงพ่อแม่พี่น้อง <laughs> แค่
ใช่เหรอ
เอาอย่าแล้วสายตาเขาได้กิน <laughs>
อย่าคิดอย่างนั้นสิ
สายตาเราได้กินไง เขาบ่เขาบ่เคยเข้ามาเขาก็ได้เข้าเด้สายตาเขาได้กินแหละ โอ้ยโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว้าววิวไปพวกนี้ ว้าว เห็นบ่เบาเลยบ่เคยเห็นก็ได้เห็น เนาะเฮ้ย
ค่อยมา
โอ้คนแสดงอยู่นี่จ้ะ เนาะ ว้าว ก็แบบนี้แหละค่ะคนบ้านนอก <laughs> คนบ้านนอกเข้ากรุง แต่เก่าก็เคยมาอยู่กรุงเทพกับบ่เคยมาแบบซี่เนาะมีแต่เหตุงานเนาะ
รถไปจอดไว้ที่นอก
มีแต่เหตุงานเนาะ มันก็เลยแบบว่า บ่ได้ มาแบบซี่เนาะไว้ โอ้ค่ะกะลี โอ้เพิ่นมีแสดงอยู่นี่ได้นี่นะ อ๋อ
วันสยามทอย
ว้าว
นี่
อย่างสวยจ้า
ซึ่งเราต้องใช้ แอปเนี่ยแหละถ้าไม่มีแอปนี่นะครับก็
โอ้โห
หมดสิทธิ์เลยนะเพราะฉะนั้นครับรีบดาวน์โหลดเลยค้รับที่
โอ
Play Store หรือว่า
โอ
App Store ครับดาวน์โหลดได้ฟรีนั่นเองนะครับ
้ โอ้
ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผม
ว้าว
ส่วนเลยครับที่ support ครับแล้วก็เปิดพื้นที่ตรงนี้ครับให้กับน้อง
โอ้ อ่า อันนี้ขึ้น ขึ้นหรือลงวะลงมาเลยเนาะ
ที่มีศักยภาพครับคือมีของอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่มีพื้นที่ในการโชว์ใช่ไหมฮะ
ลง ลงมาอีก เขาอยู่ชั้นเทิงนะน้องกินเนาะ
แม่ชั้นสอง
นี่เลยนะครับเรียกว่าพาร์คไอคอนสยามนี่คือแลนด์มาร์คของประเทศไทยครับเราเปิดพื้นที่ให้กับน้องๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นสายเคป๊อปก็ได้สาย T-pop J-pop อะไรต่างๆเนี่ยนะครับมารวมอยู่ที่เวทีสุดยิ่งใหญ่แห่งนี้แล้วเพื่อจะให้น้องๆนะครับได้เพิ่มพูนประสบการณ์นะครับผ้ม
อ่า เออแลนด์มาร์ค แลนด์มาร์ค โอ้ โอ้ พระเจ้า สวยงามมากเลย โอ
และก็ที่สำคัญนะฮะ
อยากกินน้ำเนี่ย
ทุกคนนะครับได้มาเจอเพื่อนๆกันด้วยเอาเป็นว่า
ว้าวโหโหเนาะ
ทุกคนครับส่งเสียงดังๆเลยนะ
ว้า
เดี๋ยวพอวาย
ว
ทู ซี เทรนนี่มาเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปกันก่อนเลยก่อนโชว์นะฮะเอาแหละตอนนี้ด้านล่างพร้อมไหมส่งเสียงดังๆมาหน่อยเลย
โอ้ สวยมากเลย อยากให้ไปร้องเพลงบอก
ถ้าดังขนาดนี้แล้วอย่ารอช้าส่งเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับ วาย ทู ซี Trainee และ วาย ทู ซี Debut Project เลย
โอ้ กลัว
ถ่ายรูปกันเลยมาเอาละครับผมดังอีกดังอีกเลย
อ๋อ
ดังอีกเลย
อืม
ดังอีกครับดังอีกฮะ
อ๋อ
มาเรามาถ่ายรูปกันก่อนที่จะเข้าโชว์แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับเชิญครับมาถ่ายรูปกันนะฮะเราเอา ทีมงานครับผมข้างหลังเรานะครับอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตนะครับผมเป็นถ่ายกับแฟนๆกันก่อนนะครับผมมาเลยครับ อ่ะมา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  เอาเอาช็อตไหนก่อนดีเอาช็อตไหนก่อนดี
อ๋อ สวยงามจ้ะ
อ่ะโอเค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 ได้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 
ไปที่กันเยอะ
นะ
อ
เยี่ยมเลยครับมา
ืม
แล้วเดี๋ยวเรา เก็บภาพกันสองช็อตก่อน
แค่
เริ่มโชว์กันนะฮะ ได้ไหมบิ้วหน่อยบิ้วหน่อยทุกคนด้านล่างสามสองหนึ่งเสียงดังๆมาหน่อยนะ
สวยงาม
มีป้ายเชียร์ชูป้ายได้โอ้โหชอบปีกนะมากเลย
โอ
ปีก้นั้นมูลค่าน่าจะหลายหมื่นเอ๊ะวิดีโอหน่อยครับหน่อยเดียว เย้
ว้าว
อ่า โอเคอันนี้เป็นช็อตกำลังหันนะกำลังหันครับมา อ่า
สวยงาม
จากข้างล่างขึ้นข้างบน อย่างนี้นะโอเคผมหลบให้ น้องๆวันซีแอคท่าหล่อๆหน่อยเร็วเพราะสามสองหนึ่งขอแอคท่าหล่อๆเท่ๆถ้าพร้อมแล้วห้ามซ้ำนะห้ามซ้ำ
สวยสวยสวย
สามสองหนึ่งมา อ่า เย้ นี่ ได้ไหมได้ไหมโอเคเรียบร้อยนะครับโอเคได้ทุกกล้องแล้วนะโอเคนะ เอาละตอนนี้น้องๆพร้อมนะน้องๆวันดูซีพร้อมแล้วด้านล่างพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วนะครับขออนุญาตมอบเวทีตรงนี้กับ วาย ทู ซี Trainee
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสาวทองสิจบคลิปไปในตอนนี้แล้วเนาะเพราะว่า อยากถ่ายรูปงามๆพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ไอคอนสยามพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสบายดีเด้อบ่สุขสุขคนเนาะ